สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาดูอาการของ วัวเป็นสัดนะครับหรือว่าวัวขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ วัวที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยครับกำลังมีอาการเป็นสัดนะครับ ลักษณะที่เราจะสังเกตได้ของวัวที่มีอาการเป็นสัดนะครับก็คือจะปกติเราจะ กระวนกระวายนะครับอยู่ไม่สุขนะครับพยายามจะแบบไปคลอเคลียร์กับวัวตัวอื่นนะครับถ้าเราสังเกตดูลักษณะของอวัยวะเพศนะครับก็จะเห็นว่ามันมีการ บวมขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็มี คราบของน้ำเมือกนะครับติดอยู่บริเวณก้นนะครับเมื่อกี้นะครับเห็นเมือกไหล ออกมาเป็นใสๆเนาะ สำหรับแม่นี้นะครับก็เป็น วัว ไทยกลางตัวนิดเดียวนะครับแต่ว่าให้ลูกค่อนข้างดีตัวสีแดงนะครับคือลูกชายของเขา อายุประมาณ สี่เดือนนะครับเป็นลูกของ ช็อกโกแลตนะครับ ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด ตอนนี้ลูกเขาก็ตามวนแม่เขานะครับเพราะว่าเขาน่าจะได้กลิ่นฮอร์โมนนะครับจากแม่ที่เป็นสัดอยู่นะครับ ปกติแล้วถ้าวัวที่เป็นสัดชัดเจนนะครับก็จะเห็นลักษณะของการขึ้นโคมปีนขี่กันนะครับแต่ว่าบางตัวก็จะไม่ไม่ปีนไม่โคมนะครับ ตอนนี้ก็มองหาตัวผู้นะครับ ตรงนู้นก็ร้อง ก็จะล็อกแรกล็อกแรกหน่อยนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่จะสังเกตอาการเป็นสัดของวัวนะครับก็แนะนำให้สังเกตช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับจะเห็นอาการค่อนข้างชัดเจน บางตัวอาจจะไม่มีอาการอย่างอื่นเลยนะครับนอกจากแบบมีอวัยวะเพศบวมนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็มี น้ำเมือก ไหลติดบริเวณก้นนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับให้นับรอบไปอีกนะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็ทำการจับสัดแล้วก็ผสมได้นะครับถ้าปกตินะครับถ้าจะผสมผสมจริงนะครับก็สามารถผสมตอนที่วัวยืนนิ่งให้ตัวอื่นขึ้นโคมได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะผสมเทียมนะครับก็ต้องเอ่อนับชั่วโมงนะครับรอไปอีกหลังจากที่แม่วัวยืนนิ่งให้ตัวอื่นขึ้นโคมขึ้นปีนนะครับก็รอไปอีกประมาณสักสิบสอง